สั่งหลอดไฟมาจาก Lazada ครับ โซล่าเซลล์ มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้มันใช้ได้อันเดียวครับ ใช้ได้อันเดียว คือตัวนี้ใช้ได้อันเดียว พอมาตัวนี้ก็ไม่ชาร์จ โอ้ย แสดงว่าได้อันเดียว นี่ก็มาคอกไก่ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ตัวเก่า น่าจะแบตเสื่อม นี่ผมจะลองตัดออกแล้วก็เปลี่ยนแบตเหมือนในคลิปเขาทำ จะได้ไหม นี่ แหกเลยครับ โซล่าเซลล์ แหกข้างหลัง เพราะว่ามัน 2 ปีแล้ว แบตมันน่าจะเสื่อม น่าจะหมดชาร์จบ่อยู่ แบตบ่อยู่ ผมก็เลยเอาหินเจียแหก นี่หินเจีย แหกเลย เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแบตมันสิ คือเขาว่าไหม เปลี่ยนแบตแล้วมันจะหาย อ๋อ พอแหกแกะออกมาดูนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ มีแบตอยู่ก้อนหนึ่ง เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเบิ่ง เปลี่ยนดู แล้วมันจะได้ไหม รอแป๊บ เดี๋ยวต้องสั่งออเดอร์ก่อน รออีก 3 วัน เดี๋ยวจะมาใส่ลองดู นี่ไง แบตเตอรี่ที่จะเปลี่ยนมัน 2,000 มิลลิแอมป์ใช่ไหม 3.2 โวลต์ 6.4 วัตต์ hour เนี่ย แจ่มแจ่มแจ่ม เราก็ต้องสั่ง Lazada มาเปลี่ยน รอแป๊บ 3 วัน โอ้ย รกรุงรังมากเลยของผม ดูสิ อันนี้ก็กาว กาวซื้อมาไว้ติด เวลาประกอบเสร็จ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วนี่ ของเก่าตัดออกเลย ตัดออก ดำเป็นดำ ดำต่อดำ แดงต่อแดงนะครับ ง่ายมากนะครับ เอาเทปพันเลย เห็นไหม ลืม ถ่ายคนเดียวก็ถ่ายให้ดูอย่างนี้นะครับ ต่อแล้วแบตใหม่ นี่แบบเก่า เอาไปทำอะไรแบตเก่า ไม่รู้ อ้าว เปิดให้เบิ่งเด้อครับ เปิดให้เบิ่ง อุ้ย ออกแล้วนี่หลอดนี้ เอ้ย หลอดแรกผ่านไป ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวจะต่อหลอดใหญ่ ลองหลอดใหญ่นะครับ เดี๋ยวก่อน ต่อง่ายๆ แดงกับแดง ขาวกับขาว โอ้ ดำกับดำ ตัวนี้มันก็หลอดใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวดูแบตข้างใน แต่มันก็มีก้อนเดียวเหมือนกับ ตัวเล็ก ผมจะเปลี่ยนไอ้นี่เป็นสองก้อนเลย จะได้แอมเพิ่มขึ้นจะได้เก็บนานๆแต่ว่าการชาร์จไฟไม่รู้ลองดู นี่หลอดใหญ่ก็เปลี่ยนแล้วครับ ตัดต่อดำแดงต่อแดงดำต่อดำแค่นี้ แล้วก็เทปพันเนี่ย เอาไกรตัดง่ายๆเลย นะ ทำแบบง่ายๆแต่ว่า ต้องเอาไปใช้ก่อน
ไปเอาลูกสาวเจ้าแน่เด้อ
มันจะชาร์จเข้าไม่เข้า นะครับ
ได้ยินบอก
เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ อ๋อทีละสองหลอด รีโมทอันเดียว ปึ๊บ ปิดแล้วโอเค โอ้ยค่ำแล้ว